การเลิกงานตรงต่อเวลาควรเป็นเรื่องที่ปกติ ไม่ควรมองว่าเป็นเรื่องที่แปลก และถ้าเมื่อไหร่ที่งานเยอะมาก คนเราก็ต้องทำเกินเวลา สิ่งที่ควรได้รับควรจะเป็นค่า OT ไม่ใช่คำพูดที่ว่าให้ทำเพื่อองค์กร ไม่มีคำว่าบุญคุณ เพราะว่าองค์กรจ้างเราด้วยเงิน ส่วนเราตอบแทนเขาด้วยน้ำพักน้ำแรง สาเหตุที่เราเหนื่อยจากการทำงานมากๆนั้นเป็นเพราะว่านอกจากเพื่อนร่วมงาน ภาระงานที่มันบั่นทอนจิตใจของเราแล้ว นั่นคือสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเลิกงานไปแล้ว จะไปทำอะไรต่อ ให้เป็นพลังบวกให้กับชีวิต ถ้าเรารู้ว่าเลิกงานไปแล้ว จะไปหาคนรัก จะไปเที่ยว จะไปกินอาหารอร่อยๆ เราก็จะรีบทำงานให้เสร็จ เผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาทำงาน แต่ถ้าไม่มีอะไรทำหลังเลิกงาน ทำงานไปก็มองแต่นาฬิกาเมื่อไหร่จะเลิก พอกลับห้องไปก็กินข้าวอาบน้ำนอน แล้วก็ต้องมาเหนื่อยต่อวันพรุ่งนี้อีก ชีวิตมันเหมือนวนลูปที่ทำงานกับห้องนอน คนเราทุกคนเติบโตขึ้นในทุกๆวัน เราต่างเรียนรู้เข้าใจการเติบโตขึ้นอยู่เสมอ สิ่งที่ทำให้ชีวิตมันเหนื่อย จึงไม่ใช่การเติบโต แต่หากว่าเป็นสิ่งที่รอบข้างที่เจอ เราเจอคนรอบข้างนินทาว่าร้าย เจอเพื่อนร่วมงาน เจอเจ้านายห่วยๆ เจอเพื่อนฝูงที่คอยหักหลัง เจอเรื่องราวแย่ๆที่เข้ามาในชีวิต สิ่งที่ทำให้ชีวิตเราเดินต่อไปได้และมีความสุข คือการพาตัวเราเองไปในที่ที่เป็นพลังบวก ไปเจอคนรอบข้างที่ให้พลังบวกแก่เรา เจอคนที่มีทัศนคติที่ดี ความคิดดี แล้วชีวิตเราจะดีได้เอง คุณอาจคิดว่างานที่ทำมันดูน่าเบื่อหน่าย อยากให้ลองหันไปดูคนที่กำลังวิ่งสมัครงาน คุณอาจกำลังขี้เกียจกับการเรียน อยากให้ลองไปหันดูคนที่เขาอยากจะเรียนแต่ไม่มีโอกาสที่จะเรียน คุณอาจจะยังไม่พอใจกับชีวิตในห้องนอนเล็กๆที่มีที่นอนนุ่มๆ อยากให้ลองหันไปดูบ้านที่ทำด้วยไม้เก่าๆที่พอหลบแดดหลบฝนได้ คุณอาจจะยังไม่พอใจกับใบหน้าที่หุ่นของตัวเอง อยากให้คุณลองไปหันดูคนที่เขาพิการ แต่เขาก็มีความสุขได้ จงอย่าถามว่าชีวิตของคุณขาดเหลืออะไร แต่จงถามว่าชีวิตของคุณมีอะไรที่คนอื่นไม่มี หวังว่าคุณจะสู้กับทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิต หวังว่าคุณจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ หวังว่าคุณจะผ่านมันไปได้เหมือนทุกครั้งที่เคยผ่านไป ก็ได้แต่คอยให้กำลังใจ ก็ได้แต่คอยบอกให้สู้ สู้กับมันจนกว่าจะผ่านมันไป ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ ขอขอบคุณบทความการเดินทางจาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ